ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์วุฒินะครับกำลังพาหลวงปู่นะครับ เดินออกกำลังกายนะครับ นี่หลวงปู่คูณนะครับ เก้าสิบแปด ปีแล้วนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ตามวัยตามอายุนะครับนี่ ได้ผู้ดูแลดีนะครับ ก็เลยแข็งแรงนะครับนี่เฮ้อ
ข้าวผู้เฒ่ากำลังกาย
ถ้าผู้เฒ่าออกกำลังกาย
บ่ได้มาโดนแล้ว ยุ่งก็หลายหลายฝนตกใหม่
ยุ่งกัดผู้เฒ่าอยู่บ่ยะนี่
ก็ปัดออกอยู่น้ำมือ
จักแล้วว่าแม่นเลือดเซาแซ่บแล้วยุงสิบ่กินเนาะ
ผู้เฒ่าเลือดแซ่บกว่าผู้หนุ่มว่ายังวะ เมื่อนี้ถึงว่าเพิ่นสิฟื้นตัวได้หลายเพิ่นเลยอยากออกมาออกกำลังกาย
โอ้
เก้าสิบแปด
มาออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกาย
เก้าสิบแปด ปีนะครับ
เก้าสิบแปดย่างเก้าสิบเก้า
ย่างเก้าสิบเก้า หลวงปู่คูณนะครับนี่
สวดมนต์ซุมื้อ
สวดมนต์ซุมื้อเนาะ
เปิดธรรมะให้ฟังสวดมนต์นำเสียงเจ้าเจ้า
โอ้ นี่นะครับนี่
ว้าว
หือ
ว้าว
ว่าเอา
ว่าเอา สาธุสาธุ ครูบาอาจารย์นะครับ
ผู้มา
ช่วยดูแลสุขภาพพระผู้เฒ่านะ
ผู้เต็มเปี่ยมด้วยสัจจะบารมีนี่บอกคำใดตกไปคำนั้น
<laughs> โอ้
พูดน้อยต่อยหนักเว้าแต่ความจริง
นะครับไม่รู้จะสร้างบุญอะไรมาจะได้แข็งแรงเหมือนหลวงปู่นะครับนี่
เก้าสิบแปดปียังยังสะดวก
เก้าสิบแปด ย่าง เก้าสิบเก้า นะครับนี่
ฉันได้
ฉันได้
เดินได้
เดินได้
แนวใดมันจะคือก็ว่าไป
เออ
<laughs> โอ้ย ปู่ประหลัดพี่ปู่ประหลัดพิทักษ์อยู่บ้านหาดแพงยันสู่บ่ได้ยุ่นแล้วคันเป็นแนวนี้
แม่นแม่นว่า
เออ
<laughs> เด้อนะครับ สุขภาพนี่ของใครของมันนะครับนี่ โอ
ยุ่งหลาย
้ สายตามองเห็นดีอยู่บ่สายตา
ชัดเจน
ชัดเจน
ไปหลอกมาขางหนึ่ง
โอ
หลอก้ตาขางหนึ่ง
มองสายตานี่รวมเป็นตะงึดหลายเนาะ
สามารถอ่านหนังสือตัวน้อยๆได้
โอ้
ถ้าถ้าแสงถ้าแสงเพียงพอสิอ่านได้
โอ้ สายตาดีด้วยเนาะ เด้อนะครับนี่
ตะกี้เพิ่น บ่ทันได้ไปหลอกกับบ่ปานใดพอดีไปรักษาตาข้างหนึ่งไปหลอกข้างหนึ่ง
เป็นอ้ายปู่ขาวนี่เนาะนี่ครับเนาะ
อ้ายแท้ๆปู่ขาว
ปู่ขาวก็แม่นเฒ่าคักแล้วเนาะ
ปู่ขาวมรณภาพเพิ่นมางานงานศพน้องชายเพิ่นก็อยู่ในมื้อนั้นเลย
อืม แต่แต่มื้อนั้นมาแล้วติก็อยู่แต่มื้อนั้นแล้วติ
เว้าอยู่เลยขอให้อยู่นำผมก็อยู่แต่มื้อนั้นเลย
เด้อนะครับ ปู่ขาวนี่แปดสิบกว่าปีเด้เนาะ
แปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
เหือ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด ปีเนาะมรณภาพเนาะ
แม่ ปู่คูณเก้าสิบแปด
ปู่คูณเก้าสิบแปด ย่างเก้าสิบเก้านะครับ ปีนี้นะครับนี่
มีแต่ผู้ขยันภาวนา
เด้อนี่ นี่นี่มามานั่งผีมาจังบ่ค่อยเปียกปานใดพื้นมานี่มัน
เพิ่นเพิ่นเบิ่งอันนี้ไปทางข้าง
โอ้
บอกเพิ่นอยู่เพิ่นเบิ่งไปทางข้างว่ามันมันซุ่มอาหารมันมีโอกาสล้มเนี่ยมันมีตะไคร่น้ำแต่ปู่
อ๋อ กลัวจะลื่นนะครับนี่
ปู่เพิ่นมามันมีไก่
แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรลูกหลานอย่างนี้ตลอดไปเด้อหลวงปู่เด้อ
สาธุอนุโมทนาบุญเด้ออาจารย์
สาธุ